บางทีผมก็อยากจะไปล่องแก่งในห้างนะ เมื่อคุณไปสวนสนุกน่ากลัวฉันขอผ่านดีกว่าไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมปกป้องคุณเอง
Making my way down, walking fast.
โอ้มึงเนี่ยจะปกป้องโชว์ให้ทุกคนรู้ดิว่าเราโหดแค่ไหน กูว่าไว้ค่อยมาเล่นพรุ่งนี้ละกัน ทำไมกูต้องได้ตามมึงด้วยเนี่ยอย่าถามอย่างนั้นสิ และนี่ความรู้สึกเมื่อคุณคุยกับปลา ว่าไงเจ้าปลาน้อย ความรู้สึกปลาว่าไงเจ้าปลาน้อยโอ้เชี่ย บังทำไมวะ ไม่เคยเห็นคนฉี่เหรอ ดูสิแฟนฉันนอกใจไปหาเธอคนนี้เนี่ย มันน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหใช่เลยว่ะต้อง follow แล้ว ไลค์แม่งทุกรูปเลย นี่เธอเข้าไปไลค์รูปมันอย่างนั้นเหรอ
ไม่ได้ไลฟ์
และนี่ความรู้สึกของผู้ชายเมื่อคุณต้องเจอเพื่อนแบบนี้เฮ้ยปาคืนนี้ไปดื่มเหล้ากันมาแล้วคือไม่ว่างอ่ะฉันต้องทำการบ้านวันนี้
กระโปงว่ะ
มึงไม่เพื่อนเลยนี่หว่าเฮ้ยกูเหนื่อยใจจริงๆแหมที่รักตื่นแต่เช้ามาทำอะไรอย่างนั้นเหรออย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะเอาเงินไปซ่อนไว้ที่ไหนบอกมาเหลือไว้ผมบ้างเถอะผมอยากจะโอ้พระเจ้าที่เธอดูดบุหรี่อย่างนั้นเหรอรู้ปะเนี่ยว่ามันฆ่าเธอได้อะรู้แต่กูจะฆ่ามึง ถ้ามึงยังไม่เลิกพูดอะโอ้ยสนุกจังเงียบที่พ่อจะทำงานเอาโดนปุ๊บก็ดีเลย ดูดีๆนะเดี๋ยวจะโชว์หายตัวแล้ว1 2 3และนี่ความรู้สึกเมื่อผู้หญิงตามหาหนุ่มหล่อที่เธอคลั่งไคล้ เดวิด เดวิด
เด
เดวิดว่าไงขี้แพ้กูว่าแม่งเก่งว่ะ เพ่นดีกว่าแม่งเรียนจากสำนักไหนวะ
Had a bad day, you take it one down, you sing a sad song just to turn it around.
ตอนนี้กำลังเป็นติ่ง ภาคโฮมคัมมิ่งอะไรจะมา และนี่ความรู้สึกของผู้ชายเมื่อคุณเข้าไปในห้องน้ำแล้วไม่มีใคร โอ้โหไม่มีใครเว้ย ฉี่อย่างสบายใจเลย พ่อไปกลับบ้านกันเถอะ เลิกถ่ายภาพได้แล้ว เด็กๆวันนี้คุณจะให้นอนหลับกันเราไม่เรียนเหรอคะไม่เราจะนอนแต่พรุ่งนี้สอบแล้วเวลานอนทำไมคะนอนได้แล้วและนี่ความรู้สึกว่าคุณแกล้งผู้หญิงและในใจลึกๆคุณอยากตอบตกลง เฮ้ยพวกมึงดูนี่เว้ย เย้าว่าไงสาวๆคืนนี้ว่างไปดื่มกับผมไหม ไปสิเอาตอบตกลงซะงั้นชิบหายแล้วกูต้องบอกสถานที่เขาไปสิ ไม่ได้ดิเรามาเพื่อทำให้เธอหน้าแตก จะไปไหนก็ไปเธอมาแค่อีกะหรี่คนนึงอ่ะ โอ้โหเจ๋งกว่าเพื่อน ผู้ชายอะไรนิสัยแย่จริงๆอะ เสียดายว่ะอยากจับทำเมียจริงว่ะมึงโหดจริงๆเว้ย
โหมึงนี่คนจริง มึงมันหล่อเลือกได้นี่หว่า
ตอนแค่นั้นไม่พอกับมึงหรอก และนี่ความรู้สึกว่าโจรสลัดขึ้นมาปล้นบนบก ไปปล้นกัน ย่า ถึงแล้ว มาเร็วไปเร็วปีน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 ไปปล้นกัน อุ๊บอุ๊บจะ มีประตูเลื่อนเปิดอ่ะ กูว่าเราเข้าทางประตูดีกว่า ไป หากนักกล้ามเป็นคนที่เส้นตื้น จากนั้นเธอก็บอกกูว่าหน้ากูเหมือนแพะเลยว่ะ โอ้ ไฟ ทางของโอ้โหมันทานจริงๆไม่ไหวแล้วโอ้ยหน้าแม่งเหมือนแพะจริงๆ หายใจไม่ออก ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากจะดูเบนฟิลิปสามารถเข้าไปดูได้ที่เพจ Facebook นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปครับผมถ้านายทำแบบนี้นายแย่มาก โอ้ หนาวจังเลยหนาวใช่ไหมจัดให้